อนาคตตลาดแรงงานไทยยุคเศรษฐกิจดิจิทัล โลกแห่งการทำงานได้เปลี่ยนแปลงไปหลังการแพร่ระบาดของโควิด-19 ร่วมกับกระแสดิจิทัลที่เข้ามามีบทบาทในทุกมิติของสังคม โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยี AI สามารถทำงานแทนที่มนุษย์ และทักษะทางดิจิทัลกลายเป็นเรื่องพื้นฐานที่ตลาดแรงงานต้องการ จากรายงาน World Economic Forum ซึ่งสำรวจทิศทางอาชีพในอนาคต โดยรวบรวมมุมมองจาก 803 บริษัท ที่มีการจ้างงานรวมกันมากกว่า 11.3 ล้านคน ใน 27 กลุ่มอุตสาหกรรม จาก 45 ประเทศทุกภูมิภาคทั่วโลกพบว่า ธุรกิจส่วนใหญ่กว่า 75% ให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีไปใช้ในองค์กร เช่น แพลตฟอร์ม แอปพลิเคชัน Big Data Cloud Computing และ E-commerce เป็นต้น ซึ่งบริษัทต่างๆ ได้วางแผนการลงทุนในเทคโนโลยีเหล่านี้ ทำให้ตลาดแรงงานทั่วโลกต้องปรับตัว และพัฒนาทักษะดิจิทัลให้เท่าทัน หนึ่งในปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศไทยคือ การเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ และการเกิดของประชากรที่ลดลง ซึ่งส่งผลต่อจำนวนเด็กที่เข้าสู่ระบบการศึกษาจากสภาวะการเช่นนี้ ย่อมเกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการลงทุนในอนาคต คำถามคือ เราจะปรับตัวและเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้ทันกับกระแสเศรษฐกิจดิจิทัล ภายใต้ข้อจำกัดด้านกำลังแรงงานในปัจจุบัน กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลผู้สำเร็จการศึกษาปี 2566 และประมาณการผู้เข้าสู่ตลาดแรงงานปี 2568 ถึง 2569 เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการวิเคราะห์และวางแผนการผลิต และพัฒนากำลังคนให้สอดรับกับความต้องการของตลาดแรงงานยุคปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคต ทั้งในบริบทของประเทศไทยและสังคมโลก จากผลการสำรวจพบว่า มีผู้สำเร็จการศึกษาปี 2566 จำนวนทั้งสิ้น 2,221,341 คน โดยเป็นสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จำนวน 341,614 คน คิดเป็นร้อยละ 15.38 ของผู้จบการศึกษาทั้งหมด เพิ่มขึ้นจากปี 2565 จำนวน 48,061 คน หรือคิดเป็นร้อยละ 14.07 ส่วนประมาณการผู้เข้าสู่ตลาดแรงงานปี 2568 ในสาขานี้ มีจำนวน 172,624 คน และปี 2569 มีจำนวน 190,752 คน แม้ว่าตัวเลขผู้สำเร็จการศึกษาและประมาณการผู้เข้าสู่ตลาดแรงงานสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะเพิ่มขึ้น แต่ความสามารถในการแข่งขันทางดิจิทัลในเวทีโลกยังเป็นจุดอ่อนของประเทศไทย จากการจัดอันดับความสามารถในการแข่งขันทางดิจิทัลของสถาบัน International Institute for Management Development ปี 2566 พบว่า ประเทศไทยมีความพร้อมด้านดิจิทัลไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับประเทศอื่น โดยอยู่ในลำดับ 35 จากการสำรวจ 64 ประเทศทั่วโลก และในมิติด้านกำลังคนโดยเฉพาะการจ้างงานสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ยังอยู่ในระดับต่ำ คืออันดับที่ 57 ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลสถิติความต้องการแรงงาน และการบรรจุงานผ่านระบบไทยมีงานทำในตำแหน่งงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ในปี 2566 มีความต้องการแรงงานกลุ่มนี้จำนวน 52,324 คน บรรจุงานได้ 8,810 คน ส่วนปี 2567 มีความต้องการเพียง 47,440 คน และบรรจุงานได้ 7,872 คน ลดลงร้อยละ 9.33 และ 10.65 ตามลำดับ สะท้อนถึงตลาดแรงงานของประเทศไทยที่ไม่สามารถปรับตัวได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี รวมทั้งความพร้อมด้านทักษะดิจิทัลของกำลังคน ขณะเดียวกันตลาดแรงงานไทยกำลังขาดแคลนผู้มีความสามารถในการทำงาน พร้อมกับเด็กจบใหม่จำนวนมากไม่สามารถหางานทำได้ ดังนั้นทุกภาคส่วนควรร่วมมือกันสร้างคนให้มีความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงาน โดยเสริมสร้างทักษะและความรู้ซึ่งเทคโนโลยีไม่สามารถแทนที่ได้ เช่น การคิดเชิงวิพากษ์ ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกัน AI Literacy AI Cloud และ Cyber Security เป็นต้น สำหรับองค์กรนายจ้างสถานประกอบการต้องปรับตัวและเตรียมพร้อม โดยการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน มีระบบการทำงานที่ยืดหยุ่น รวมทั้งส่งเสริมและเปิดโอกาสในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ให้กับแรงงาน ทั้งนี้เพื่อรักษาบุคลากรเดิมที่มีคุณภาพและดึงดูดแรงงานใหม่ที่มีศักยภาพเข้าสู่องค์กร